V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ เครื่องดื่มโค้ก
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi วันนี้มีเรื่องราวของคู่ Battle สองสาวฟันเหล็ก อย่าง Porsche และ Nat ที่ครั้งนี้ต้องโคจรมา Battle กัน ในเพลงที่เรียกได้ว่าแบ๊วสุดๆ เลยแหละครับ วันนี้คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ได้เพลงน่ารัก รักแท้ยังไง
ค่ะ
หนักใจไหมครับ ถามพี่ก่อนนะ หนักใจไหมฮะแนท
มาก <laughs> คือพอรู้ว่าต้องร้องเพลงนี้นะ
ทำไมอ่ะ
คือเงียบไปแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วถามว่ากลับไปเลยว่าสละสิทธิ์เลยได้ไหมพี่
ไม่แต่การแต่งตัวทรงผมสไตล์น่าจะได้
คือคือมันเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างไกลตัวค่ะ คือเราฟังแบบมีแต่ฟังสนุกสนาน แต่ว่าไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ในการแสดงจริงๆ
แต่จริงๆแล้วเวลาเราได้ยินเพลงนี้เราก็จะได้ยินแบบงานปาร์ตี้
ใช่เต้นค่ะ เต้นอย่างเดียว
นะ นะงานปาร์ตี้งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะร้องแต่ไม่เคย
<laughs> ใช่คือได้ยินไม่ไม่คิดว่าจะต้องมาร้องโชว์ด้วยเพลงนี้และยิ่งเป็นการแบบ battle
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดี รักที่นามสกุล
มาถามฝั่งพอร์เช่บ้างดีกว่าเนื่องจากว่าเพลงนี้เป็นเพลงวัยของเรา
ใช่ค่ะ
<laughs> ละลื่นละลื่น รู้สึกไงบ้างครับได้รักแท้ยังไงไป
ก็รู้สึกโอเคนะคะ เพราะว่า
ดีใจมากบอกเลย
<laughs> ว่าเหรอ ก็ก็ไม่ได้ดีใจมากค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกโอเคค่ะว่าได้เพลงนี้ก็มันก็เคยร้องเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คำสระตัวสะกดปิดไม่มีนะคะ คุณพอค่ะรักเอ้ยรักเอ้ยเดี๋ยวคนนึงรักกันได้แต่มองอย่างเงี้ยกูแบบฟังอยู่สองรอบก็เหมือนเดิม แนทก็เหมือนกันไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน
ชัด ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เจนหน่อยนะจ๊ะ
ซ้อมกับน้องได้ฟังเสียงน้องเมโลดี้มีทั้งผู้ช่วยพี่กบเสาวนิชแล้วก็พี่ก้องคอยแนะนงแนะนำ
คือตอนตอนซ้อมเนี่ยเอ่อเริ่มต้นเพลงก็เริ่มจากน้อง พอน้องอ้าปากร้องเพลงปุ๊บในใจตายแล้ว
เพลงน้องเพลงน้อง
ตายแล้ว
เพลงน้อง <laughs> อย่างนั้นจริงๆเหรอความรู้สึกตอนนั้น
ใช่อย่างนั้นจริง ๆ เลยค่ะ แต่ว่าคือทำเป็นจังหวะสวิงในแบบแจ๊สเพราะฉะนั้นอยากเจอครึ่งทางน้องถนัดกับเพลงนี้ร้องแล้วสดใส
อืม
แนทก็ได้ผ่อนคลายกับจังหวะที่ตัวเองคุ้นเคยเพราะปกติร้องแจ๊สอยู่แล้วแล้วก็จบมาด้านนี้
อืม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 
ก็เลยเจอกันครึ่งทาง ทีนี้เราก็อาศัยความสดใสร่าเริงของน้องบิ้วตัวเองจ้า เออ ส่งมาส่งมาเยอะๆ
กระชากไปลงไป
ส่งมาเยอะๆเออ
เออ
รักเอ่ย รักเอ่ย ก็เคยดูผู้คนรักกัน
แล้วสำหรับในส่วนของปอร์เช่ล่ะครับ ตอนที่ตอนที่ได้ร้องเมื่อกี้ตอนซ้อมกัน
ค่ะ
ฟังเสียงพี่แนทเขาครั้งแรกแล้ว
โอ้โห เสียงพี่เขาหนากว่าหนูเยอะเลยอะคือเขาเป็นคนเสียงบางอะแล้วเขาแบบเฮ้ย <laughs> จะโดนทับไหมเนี่ย ตายแน่เลยอะ
คือคือมีมีคนบอกว่าแนทร้องแล้วแบบว่าอื้อหือ
ใช่ พี่แนนร้องเพอเพราะชอบ
เนอะ
ใช่ค่ะ
ฝากโชว์หน่อยดีกว่าครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังติดตามคู่เราอยู่ อยากฝากอะไรเขาบ้างสำหรับโชว์ชุดนี้ฮะ รักแท้ยังไง
ก็อยากฝากให้ชมนะคะ เพลงรักแท้ยังไงของเราสองคนนะคะ มันต้องสนุกมากค่ะ
มันต้องสนุกมากอะ
มันต้องสนุกมากค่ะ ซึ่งฉันไม่เข้าใจให้ขอรักใคร แล้วกัน
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี All New Corolla Altis S Sport
เมื่อใกล้เวลาแข่งขันเข้าไปทุกทีสองสาวอย่างพอร์เช่และแนทต่างก็มีหลากหลายความรู้สึกในใจ แต่จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามีความรู้สึกของทั้งคู่มาให้ได้ชมกันครับ
ก็อีกสักหน่อยจะได้ขึ้นเวทีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึกกลัวพี่แนทด้วยอ่ะ <laughs> พี่แนทเขาร้องดีมากเลย กลัวลืมเนื้อ กลัว ร้องผิดอะไรอย่างเงี้ย กลัวมาก ตื่นเต้น อยากขอบคุณพี่ก้องมากค่ะ ที่คอยแนะนำคอยดูแล ค่ะ มีความสุขมากค่ะที่ได้อยู่ทีมนี้สนุกมากค่ะ
ตอนนี้ยังยังสบายสบายอยู่ค่ะเพราะยังยังยังมีเวลาเหลือยังแต่งตัวไม่เสร็จยังทำอะไรไม่เสร็จยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่คิดว่า น่าจะมาแล้วล่ะความตื่นเต้น ถ้าสมมุติว่าน้องเข้ารอบเราไม่เข้ารอบ ทุกคนก็คงเหมือนกันนะคะก็แบบเออเสียดายเนาะเสียดายเราไม่ได้เข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเชื่อว่าทุกคนที่ได้ร้องเพลงกับคู่ที่ battle คือมันมันมีความผูกพันนะคะคือพอถึงเวลาแล้วถ้าเราไม่ได้เข้ารอบมันก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบ เฮ้ยฉันเป็นกำลังใจให้แล้วเราก็พร้อม support อีกคนหนึ่งที่เข้ารอบไปแล้วเราคือเหมือนทุกๆทีมค่ะเชื่อว่าทุกๆทีมแล้วก็ทุกๆคู่ที่ซ้อมด้วยกันมาคือมันมันมีความผูกพันแล้วก็คุ้นเคยกันคือถ้าเกิดสมมติว่า Battle ออกมาแล้วพอเช่ได้เข้าไปแนทก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่พร้อมเอาใจช่วยเพราะว่าคือมั่นใจว่าโค้ชเนี่ยจะสามารถแบบดันทุกๆคนไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แน่นอน
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย เอ็น วัน Mimi จาก Oppo Smartphone กรุงศรี เอส เอ็ม อี
รักแล้วสุขอย่างนั้น รักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง รักแท้รักที่อะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดี
ถือว่าโชว์ของพอร์เช่และแนททำออกมาได้น่ารักแบบสุดๆครับ เมื่อโชว์จบลงก็ถึงเวลาลำบากใจของโค้ชอีกครั้ง แต่เมื่อกติกาก็ต้องเป็นกติกาครับ โค้ชก้องจึงเลือกแนทไปเป็นตัวแทนของทีมให้เข้าสู่รอบต่อไป
ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน
ก่อนขึ้นเวทีเราคิดถึงอะไรอยู่ครับตะกี้
คือจริงๆก่อนขึ้นเวทีคล้ายๆกับตอนรอบ blind audition ค่ะ คือ กดไม่กดไม่ว่าขอตอนขึ้นไปอยู่บนเวทีไม่มีอะไรผิดพลาด ขอให้สนุกยังแอบจับมือกับพอชว่า ถ้าไม่มั่นใจหรือมีอะไรเกิดขึ้นมองหน้ากันนะ
อ๋อแล้วเหมือนแบบเดี๋ยวเราช่วยกัน
ใช่แค่นั้นเลย
ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใคร แล้วกัน
อ่าก็ตั้งใจร้องกันได้น่ารักมากสื่ออารมณ์กันได้ ก็เป็นคนละสไตล์นะครับผมว่าปอร์เช่ก็ก็มีมีแบบฉบับของปอร์เช่มีความน่ารักมีความคิกกุมีความร้องแล้วเราก็ฟังแล้วก็ยิ้มไป แล้วก็ส่วนแนทก็ก็จริงจังเป็นเป็นเรียกว่าร้องได้แบบว่าได้ standard ที่มาตรฐานระดับนักร้องมืออาชีพจริงๆ
แต่พอถึงวินาทีที่พี่ก้องประกาศว่าขอให้คนที่ผ่านเข้ารอบเป็นคุณแนทปุ๊บทีนี้รู้สึกไงบ้าง
อยากให้เข้าด้วยกันอะ <laughs> อยากให้เข้าด้วยกันคือมันเหมือนมันเหมือนเป็นเพลงคู่อะค่ะจริงๆคือผ่านมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยแล้วก็แนทเอ่อเข้าใจเพลงได้มากขึ้นเข้าถึงเพลงได้มากขึ้นสนุกกับเพลงได้ขนาดนี้จริงๆก็ต้องขอบคุณน้องอะคือ
เอออยากให้เข้าด้วยกัน
น้องแบ่งท่าเต้นแบ่งความสดใส แบ่งความสนุกสนานมาให้คือตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเรารู้สึกเหมือนเราแบบเหมือนเรามาเป็นคู่อะเหมือนเรามาเป็นดูโอยังคิดด้วยกันอยู่เลยว่าถ้าสมมติว่าไม่ว่าใครจะผ่านเข้ารอบไปเราไปบอกพี่ก้องหน่อยนะว่าเรามาเป็นคู่เราไม่ได้มาเดี่ยว
อ่าก็ ถ้าจะต้องเลือกระหว่าง แนทกับปอร์เช่นะครับก็ สำหรับเพลงนี้ เพลงสนุกสนุกเราได้เปลี่ยนมันเป็นแบบแจ๊สและผู้ที่ทำการร้องได้ เข้าไปกับดนตรีแบบนี้ได้ดีที่สุดผมขอเลือก ผมขอเลือกแนทครับ
ทีนี้อยากจะให้ฝากอะไรถึงน้องเขาหน่อย
ก็ พี่ก็ดีดีดีใจมากพี่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากจริงๆที่ได้จับคู่ Battle กับพอชก็อย่างที่เราคุยกันว่า มันมันไม่ใช่ Battle เนาะสำหรับเรามันเหมือนมันเหมือนร้องเพลงคู่อะพี่รู้ว่าพอชเป็นคนสนุกกับการร้องเพลงเนาะก็ขอให้เดินต่อไปที่ตั้งใจว่าจะเรียนต่อดนตรียังไงก็มีอะไรปรึกษาพี่ได้พี่รอเสมอเนาะคนบ้านเดียวกัน
ความประทับใจต่างๆ ของผู้แข่งขันจากเวทีเสียงจริงตัวจริง มีมาให้ชมกันในทุกสัปดาห์ครับ ติดตามกันได้ที่ V Reporter Presented by TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มถึงทุ่ม สิบห้า กับความคมชัดระดับ เอช ดี ทาง TrueVision ช่อง สามสี่หก Popular Zone ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด และทาง TrueMusic TrueVisions ช่อง สามห้าเจ็ด ครับ